เคเด้ Maya อยู่ทางใดมาดวะห้องนอนกับบ่อยู่เด้นี่แฮะบ่อยู่เคเด้ Maya Maya อ่าฮะสองแม่ลูกคนนี้มาเฮ็ดอีหยังอยู่พี่โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะเปียกหมดแล้ว เปียกเบิดห่วยมาส้มน้ำตกตาดวะเอามายามึงดูเปียกเบิดเนื้อตัวเปียกเบิดนี่นะอ่าฮะบ่แม่นน้ำตกตาดแด่เข้าช่วงฤดูร้อนแด่อือหือเบิ่งเปียกเบิดนี่นะเบิ่งเสื้อนี่ เปียกหมดเลยนี่นี่อือหือแม่เคที่เฮ็ดเลยนี่ No you เปียกหมดแล้วเบิ่งเสื้อนี่อือหือเบิ่งเดี๋ยวนี้ <laughs> เปียกหมดเปียกหมดมายาเอ้ยโอ้บ่ได้ส่งไม่รู้กันนี่ว่าแล้วซอกอยู่บนนอนก็บ่เห็นธรรมดามันอยู่เหือนนะอือหือหัวก็เปียกซอยลอยอือหือผู้ใดพามานี่ มายาวะมายาวะพามาหรือว่าแม่มายา
Yeah.
อ่าฮะมายาเปียกหมดแล้วฮะน่ะยังบ่หยุดอีกโอเคอาบน้ำแล้วเกียมนอนเด้อโอ้บ่ได้บ่ได้ส่งไม่รู้กันนี่เปียกบ่ซีด